คุณนายณัฐกร เจริญศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าตึงครับ
ครับนายกครับ ผมนายจิรวุฒิ ศิริรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานราษฎรจังหวัดเชียงรายครับ ครับ ผมนววิทย์ ควรรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชา
โครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ โดยมูลแว่นตาฟรีให้แก่ผู้สูงวัยในจังหวัดเชียงราย ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งหมดตรง ถวายความเคารพทั้งหมดตรง
ให้ท่านรัฐมนตรีและท่านผู้บริหารได้ทราบพอสังเขปครับ จังหวัดเชียงรายมีประชากรโดยประมาณหนึ่งล้านสามแสนคน ตัวเลขกลมๆครับ จังหวัดเชียงรายมีรายได้ผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ จี พี พี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามร้อยล้านบาท ผมขออนุญาตสรุปว่ามีสามเรื่องที่โดดเด่นครับ เรื่องแรกคือเรามีธรรมชาติที่
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านผู้บริหารท่านผู้มีเกียรติและท่านที่เคารพทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องราษฎรในเขตอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มีโอกาส รับ เข้ามาสู่โครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ กันอย่างล้นหลามในห้องประชุมแห่งนี้
มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยก่อตั้งขึ้นโดยพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย
ครับเรียนท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนวลจันทร์ปราบพานท่านกรรมการอำนวยการและเลขาธิการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ท่านปริยาอังสุวรรณท่านกรรมการอำนวยการและเหรัญญิกมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยหน้าที่บริหารแว่นท็อปเจริญมหาชนคุณนพศักดิ์ตรีพลชัยศักดิ์ ท่านกรรมการบริษัทแว่นท็อปเจริญคุณปรีชาเกิดศรีพันธ์ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่าน กรรมการนะครับคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านปลัดกระทรวง และคณะผู้บริหารกระทรวงพม.นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่รักทุกท่านครับ ในเช้าวันนี้ นะครับพวกเราชาวพม.ต้องขอขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานครับ ทั้ง มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย กราบขอบพระคุณทาง แว่นท็อปเจริญนะครับ ชื่อก็ดีนะครับเพราะว่าผมชื่อเล่นชื่อท็อป ท็อปเจริญเนี่ยดีนะครับชื่อนี้ดีผมชอบเลย เห็นชื่อนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับที่ได้มีการจัดกิจกรรมที่ดีเช่นนี้ซึ่งเป็นการตอกย้ำนะครับว่าทุกครั้งที่เวลาผมไปทำงานไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ผมจะพูดอยู่เสมอครับว่า พี่น้องประสบนิกรชาวไทยนั้นโชคดีเหลือเกินที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พวกเราทุกคนอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใด ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยทั้งสามร้อยยี่สิบสามล้านไร่นี้เราถือว่าเป็นคนไทยเหมือนกันหมด ผมเองก็กลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกัน นะครับคุณปู่ผมเป็นคนจีนเผอิญกลุ่มชาติพันธุ์นี้จะเยอะหน่อยนะครับลูกครึ่งจีนแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะมีจำนวนแตกต่างกันไป มีวัฒนธรรม มี เรียกว่าประวัตินะครับแตกต่างกันไปแต่ท้ายที่สุดแล้วจะกลุ่มชาติพันธุ์ใดก็แล้วแต่ ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้นพวกเราคือคนไทยกันทุกคนและหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นคือการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง ประมาณเกือบยี่สิบล้านคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางเป็นเด็กเล็กเป็นสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นพี่น้องคนพิการเป็นพี่น้องผู้สูงอายุ จริงๆต้องเรียนว่าโครงการในเช้าวันนี้นะครับโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์นั้น ผมเองก็เพิ่งรู้ตัวนะครับได้มาเห็นรายละเอียดของโครงการแล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้เป็นคนสูงวัยแล้ว เพราะว่าเริ่มตั้งแต่อายุสี่สิบห้าแหมมันทรมานจิตใจเหลือเกินนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าผมต้องรออีกแปดปีนะครับถึงจะเป็นผู้สูงวัยแต่ปรากฏว่าภายใต้โครงการนี้นะครับสี่สิบห้าปีขึ้นไป ก็สูงวัยแล้วแหมมันจี๊ดหัวใจจัง ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับให้มีดำริให้เกิดโครงการดีๆเช่นนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเกือบจะยี่สิบปีแล้วแต่ละปีแต่ละหมื่นชีวิตครับที่จะได้มีโอกาสเข้าถึง สิ่งง่ายๆครับที่เรียกว่าแว่นตา แต่ว่ามันเปลี่ยนชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะครับที่อยู่ในต่างจังหวัด การที่มองไม่ชัดตาฝ้าตาฟางนะครับ นอกจากสายตายาวสายตาเอียงแล้ว เรายังพูดถึงการเป็นต้อกระจกนะครับ โรคทางการมองเห็นอีกหลายอย่าง นี่คือสิ่งที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ วันนี้ท่านอธิบดีมาด้วย โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ วันนี้ท่านอธิบดีก็มานะครับ นอกจากนั้นเรายังมีอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว มีท่านอธิบดีกรมผู้สูงอายุ วันนี้เรายกทีมกันมาทั้งกระทรวง ไปกันทั้งกระทรวง เรายกทีมกันไปเป็นพมหนึ่งเดียว เพื่อที่ว่าเวลาพี่น้องประชาชนมีปัญหา ทั้งกระทรวงครับ เราพร้อมที่จะแก้ไข วันนี้ผู้บริหารท่านปลัด ท่านรองปลัดนะครับ ท่านผู้ตรวจนะครับ ท่านอธิบดี ท่านผู้ว่านะครับ ท่านผู้อำนวยการมากันหมด จริงๆผมก็บอกไปนะครับว่าถ้าท่านใดติดธุระไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาก็ได้ แต่ผมแค่จดชื่อไว้เท่านั้นเองว่าใครไม่มานะครับ ก็สรุปว่าทุกท่านให้ความร่วมมือมากันหมดเลยนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงเรียกว่าการที่เราตั้งใจครับ อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆนะครับ ของโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์
นะครับของผู้ใหญ่นะครับ ยืนข้าง ครับเมื่อพร้อมแล้วขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีและผู้บริหารระดับสูงมอบ แว่นตาให้สื่อมวลชนบันทึกภาพนะครับ ครับบันทึกภาพร่วมกับท่านรัฐมนตรีท่านผู้บริหารแว่นท็อปเจริญมหาชน ครับจะมาพร้อมครับ ทุกท่านยังนั่งอยู่นะครับปรบมือเพื่อขอบคุณท่านรัฐมนตรีพร้อมกันดังๆครับขอบคุณครับ
ร้านเขา ฉะนั้นเพราะเนี่ยตาตา ตาขวากับตาซ้ายผมเนี่ยเพราะตอนนี้ผมใส่คอนแทคเลนส์ตายาวซ้ายแล้วก็ตาขวาเนี่ย ยัง วันนี้กระทรวงพมนะครับพวกเราอยู่กันที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ทางพมพวกเราต้องขอขอบพระคุณนะครับทางห้างแว่นท็อปเจริญนะครับทางมูลนิธิสงเคราะห์เด็กโดยสภากาชาดไทยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินที่โครงการในวันนี้ครับชื่อโครงการมอบแว่นตาเพื่อผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์เป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาเกือบจะยี่สิบปีแล้วโดยพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการที่จะให้ผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นคนชาติใดชนชาติใดกลุ่มชาติพันธุ์ใดในผืนแผ่นดินไทยนี้ให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนครับได้มีโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์ที่ช่วยในการมองเห็นเพราะว่าคนเราพออายุมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพออายุประมาณ สี่สิบห้า ขึ้นไปแล้วสายตาก็จะเริ่มยาวจะมีอาการทางสายตาเพิ่มมากขึ้นถือว่าเป็นบุญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์คอยดูแลทรงเป็นห่วงเป็นใยพวกเราทุกคนและวันนี้เรามากันที่จังหวัดเชียงรายครับต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับที่ได้นำสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเกือบกว่าสามสิบกลุ่มชาติพันธุ์นะครับหลายร้อยชีวิตโครงการนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับพี่น้องประชาชนเกือบหลายหมื่นชีวิตครับที่ได้รับประโยชน์ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะครับได้มีการมองเห็นที่ชัดเจนนะครับคืนคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็สามารถทำให้พวกเขาเหล่านั้นครับดูแลลูกหลานแล้วก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้อย่างปกติไม่ต่างกับเราเราท่านท่านดังนั้นวันนี้ทางกระทรวงพมครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทางห้างแว่นท็อปเจริญทางเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางมูลนิธิสงเคราะห์เด็กโดยสภากาชาดไทยครับที่ได้ร่วมกันนะครับและทำให้กระทรวงพมของพวกเราโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยและหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าโครงการนี้จะมีการต่อยอดและทำให้พี่น้องประชาชนอีกหลายหมื่นชีวิตได้มีสายตาได้มีการมองเห็นที่สมบูรณ์ครับ